ตัวนี้ ตัวกรองไฟฟ้านะครับ อันนี้จะมีสวิตช์อยู่สองที่ จะมีสวิตช์ตรงนี้เปิดจึ๊บ ดูเข็มตรงนี้นะครับ มันจะโชว์มานี่แสดงว่าไฟปล่อยออกมาจากตัวเครื่องนี้แล้ว อ่ามาแล้วพร้อมใช้งาน แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ จึ๊บวาล์วน้ำต้องเปิด อันนี้คือ water คือน้ำประปานะครับ น้ำประปาก็คือไปเลี้ยงอ่างกับ เซ็นเซอร์ต้องครับนะครับให้เปิดไว้ อันนี้คือลมนะครับ ให้ดูว่าลมมาไม่มาดูเกจตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้เปิดสวิตช์แล้ว มันจะมีเป็นตัว O กับตัวขีด ให้เปิดมาทางทางขีดนะครับ ขีดตึ๊บอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่ฝั่งนี้ โอเค ทีนี้ ให้เปิด test ก่อนนะครับ เปิดเครื่องกดครั้งเดียว กดปล่อย อันนี้คือติดไฟโชว์นะครับ อันนี้คือติด แล้วก็ test ว่าไฟติดไหม ให้เปิดตรงนี้ อันนี้คือไฟ ของโคมไฟนะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟฮาโลเจน สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ วัตต์นะครับ อันนี้คือสเปคราชการเลย กดครั้งหนึ่ง ถ้าอยู่ตรงกลางมันจะไม่ติด คือมันจะมีตรงกลางสว่างมากสว่างน้อย ไปฝั่งนี้ อันนี้คือน้อย อันนี้มากนะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางจะไม่ติด ให้ test ก่อน นี่ test แก้วน้ำ แก้วน้ำ ตัวนี้จะเป็นน้ำประปา สองอันคือน้ำประปานะครับ วิธีปรับน้ำนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นนิดนึง ทีละ ห้านาฬิกาตามตามเวลาที่หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ หมุนทีละห้านะ หนึ่ง ทีละห้าสมมติ วาง เดี๋ยวจะถามคืนนะครับ เราจะกิน อันนี้ ยังน้อยไป เราเอาขึ้นอีกนิดนึง เทก่อน เทก่อนนะ แล้วก็ปรับ แล้วก็วาง ถ้าสมมติว่าอันนี้เราโอเคแล้ว เราจะเทสก็เทก่อน แล้วก็วางดู ได้ที่เราต้องการไหม อันนี้คือเทสก่อนจะใช้งานนะครับ อันนี้ยังน้อยใช่ไหมหรือเอาอีกก็ได้ เพิ่มขึ้นนิดนึง ทีนี้ test ฝั่งนี้ก็ test ระบบ suction ด้วยนะครับ อันนี้คือหัว High Power Suction Saliva Suction บางทียกมีเสียงทำงานแต่ทำไมไม่ดูด อ่าวาล์วเราปิดไว้ เจอบ่อยมาก เนี่ยปิดไว้อย่างเงี้ย ไม่ดูด ให้เปิดวาล์วอย่างนี้นะครับ นี้ อันนี้คือฝั่งผู้ช่วยเดี๋ยวอีกทีนึงก็ได้เดี๋ยวผมเทสให้อันนี้คือ saliva suction ถ้าเราไม่ปิดตัวใหญ่ตัวเล็กจะไม่ดูดนะครับ เนี่ย แล้วทีนี้ส่วนมากจะเปิดไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยถอดทำความสะอาดหัวมันเลย นะครับ ทีนี้เอาฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับทำความสะอาด suction กับอ่างบ้วนปากเลยแล้วกันวิธีทำความสะอาดเรายกอย่างนี้ ดูดน้ำหนึ่งถึงสองลิตรจุ่มไปเลยนะครับจุ่มไปอย่างนี้ ดูดเสร็จ ดูดเสร็จก่อน เพราะว่าเราดูดเสร็จแล้ว ให้มันเป็นเสียงอากาศอย่างนี้ก่อนนะครับค่อยวางนะ นี่เสียงดูดอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ว่าวางเลยบางทีน้ำมันค้างอย่างเงี้ยมันจะตันนะครับ ดูนี้เลย ปล่อยไว้ยกไว้ก่อน ให้เป็นลมดูดก่อน อันนี้ยังสำรอกอยู่ยังค้างอยู่ในนี้อยู่เนี่ย ได้แล้วนะครับ ดูดเสร็จนะครับ ดูดเสร็จยกขึ้นในสูงนะตอนเก็บนะแล้วก็ปิดเครื่อง ตอนล้างนะครับ อันนี้คือกระบอก suction นะครับ suction นี่ เราต้องล้างล้างตรงนี้ด้วยนะครับ ล้างเสร็จ ก่อนจะใส่ตัวนี้มันมี O-ring นะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของมัน ให้วัสลีนหรือสเตคีนก็ได้ ทาบางๆนะไม่ต้องทาเยอะนะครับ ไม่ใช่โซ่จักรยาน อ่านี่ครับ ทานิดนึงแล้วก็ใส่ แล้วก็ล้างตรงนี้ทำไมเราถึงปิดเครื่องเพราะบางทีน้ำอ่างตัวนี้ มันจะไหลเองทุก สี่ถึงห้า นาทีมันจะไหลล้างอ่าง แล้วก็เซ็นเซอร์ถ้าเรามือไปโดนนี้มันจะไหลนะครับ ให้เราปิดเครื่องก่อนยกขึ้นสูงเอาตัวนี้ออกนะครับออกก่อน อันนี้มีราคาอันนี้พันหนึ่งจะทำแตกนะครับ ที่วิวิเกตอื่นเขาซื้อใส่นะครับ วางไว้ เอานี้ออก แล้วก็ถอดตัวนี้ วางไว้ อันนี้เจ็ดพัน
อืม
จะทำแตกนะ เจ็ดพัน ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ได้ว่าเตี้ยนะตัวเล็กอ่ะกดลงก่อนนิดนึงมันจะอยู่อย่างเงี้ยมันจะเอาไม่ออกนะ เอาก่อนล้างเสร็จนะครับล้าง ล้างตรงนี้เช็ดให้แห้งเช็ดให้แห้งเช็ดตรงนี้ให้แห้ง แล้วจะมีตัวกรองใต้อ่างอีกทีหนึ่งอันนี้เราไม่เคยล้างเลย อยู่ตรงนี้นะครับกรองวัสดุมันจะเป็นท่ออย่างนี้ใช่ไหมลงมานี้มันจะมีน้ำเลี้ยงตรงนี้แล้วมันจะมีกลิ่น ให้เอากระมังมาลองตรงนี้นะครับมันจะมีน้ำด้วย หมุน มันจะกรองพวกวัสดุหนักพวกเศษอะมัลกัมอะไรพวกนี้ครับมันจะอยู่ตรงนี้ นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็ล้างตรงนี้ล้างเสร็จ ห้ามมาไว้นะครับใส่เลยเดี๋ยวหาย มีราคาเหมือนกัน ผมได้ตึงเสร็จทำความสะอาดเสร็จนะครับเราก็เอาอ่างมาใส่ก่อน ก่อนจะใส่มันมีโอริงใช่ไหมเราทาวัสลีนก่อน เพื่อใส่ง่ายครับ ถ้าเราไม่ถึงกดเก้าอี้ลงก่อนนะครับ นี่ทาแล้วก็เสียบ แล้วก็เอานี้ใส่ คือปุ่มเปิดปิดใช่ไหมครับ อันนี้ นี่คือจอดูฟิล์ม วิธีการใช้งานนะครับ มันจะมี พี หนึ่ง พี สอง เราสามารถกดตั้งได้ ตั้งได้เองตน เอส พี แอล พี เอส พี Split Tool Position แปลไทยก็คือให้คนไข้บ้วนปากขึ้นแต่พอนักกินหลัง อย่างเดียวตัวตัวตัวแชร์นี่จะไม่ขึ้นไม่ลงส่วน แอล พี Last Position นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือจบการทำงานรับส่งคนไข้ก็คือเก้าอี้ต่ำลงสุดพนักพิงหลังตั้งตรงให้คนไข้ลุกออกแล้วก็รับคนไข้คือ แอล พี อ่าลองกดดู แอล พี นะครับกดครั้งเดียวนะถ้า พี หนึ่ง พี สอง เอส พี แอล พี นะครับอันนี้คือรับส่งคนไข้ โอเค อันนี้ พี หนึ่ง วิธีเซตนะครับ เลือกท่าที่เราต้องการสมมติว่า อันนี้คือ manual manual จะมีสองฝั่งนะ manual แล้วก็กดสวิตช์ ก็คือกดค้างนะ manual จะเป็นลูกศรอย่างเงี้ย กดเอาในท่าที่เราจะต้องการในใช้รักษาคนไข้ครับ ไอ้พนักงานนอนลง ขึ้นสูงประมาณสมมติว่าขาสอดก็ได้ประมาณนี้รับส่งไข้ อันนี้จะเอาไว้ พี หนึ่ง สมมติว่าเอาไว้ พี หนึ่ง นะ กด M พี หนึ่ง M มันจะบอกอยู่ตรงนี้ นี่นี่ อ่ะอันนี้คือเลือกท่าที่เราต้องการแล้วเราจะไว้ พี หนึ่ง แล้วกันกด M พี หนึ่ง M นี้จำแล้ว อยากรู้ว่ามันจำค่าที่เราเซตไหมเราลองกด แอล พี ดูรับส่งคนไข้ อ่ะลอง พี หนึ่ง นะครับ คือ พี สอง ก็เหมือนกันแต่ถ้าจะใช้ให้กดครั้งเดียว นะครับ อ่ะไทยก็ติดอีก ส่วน headrest อันนี้เขาเรียกว่า headrest พนักพิงหลังซีทนะครับ headrest ปรับได้สามแบบ อันนี้คนไข้ปกติทุกปกติเลยคนไข้ทั่วไปปกติจะใช้ headrest ในท่านี้หรือขึ้นลงอย่างนี้ ต่อไปคนไข้เด็ก ยกขึ้นมานิดนึงหมุนคลายล็อกก่อนอันนี้คือคนไข้เด็กนะครับ ตูดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ปากกายักษ์นะไม่ใช่นะครับ เอาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าให้คนไข้อยู่ตรงนี้เวลาเราปรับหรือรับส่งคนไข้ตูดมันจะไหลตรงนี้ นะครับอันนี้คนไข้เด็กหัวอยู่ตรงนี้ ต่อไปคนไข้ ที่ไม่สามารถลุกออกจากหรือว่าขึ้นเตียงได้คนไข้วีลแชร์ครับส่วนมากจะเจอปรับในท่านี้ ที่เขานั่งอ่ะสมมติว่า เดินไม่ได้อ่ะเข้ามาตรงนี้ ข้างหลังมาเลย อ่าปรับในท่านี้ ปรับให้พอดีนะครับพอดีนะพอดีเราพอดีคนไข้ อ่ะทีนี้การใช้งานเราก็ทำอย่างนี้ นี่ นี่นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับโอเคขอบคุณครับอันนี้เราจะไปเจอสภาพราชการถ้าเราบรรจุแล้วหรือว่าอยู่ตามอนามัยจะเจออย่างนี้นะครับ อย่างนี้คนไข้วีลแชร์ ต่อไปนะครับ มันจะมีกระปุก เล็กๆอยู่ใต้ ใต้เทอันนี้เขาเรียกว่า rocker tray อันนี้ balance arm นะครับอันนี้ rocker tray มันจะมีกระปุกตรงนี้ มันจะมีพวกแบคทีเรียฟิลเตอร์พวกแบคทีเรียพวกน้ำมันที่มาจากด้ามกอหรือมาจากปากคนไข้จะมาทิ้งตรงนี้ จะมาทิ้งตรงนี้ เพราะด้ามกอจะมีทั้งหมด standard จะมีอยู่สี่รู สี่รูนะครับ จะมีอยู่สี่รู เอาอย่างนี้ก่อน จะมีอยู่สี่รูนะครับมันจะตรงกันเห็นไหมฮะ จะตรงกันตรงกัน มันจะมีความหมายหมดนะครับ อันนี้คือลมได ลมไดก็ตรงกับลมได ลมไดก็คือลมมาจากฟุตสวิตช์เราเหยียบสั่งงานปึ๊บมันจะเป่า เป่า turbine หรือมันจะมีใบพัดอยู่ตรงนี้หมุน แล้วมันจะมาทิ้งสายนี้ นี่กลับมาทิ้งตรงนี้เขาเรียกว่าลม drain drain มาทิ้งตรงไหนมาทิ้งตรงนี้เนี่ยมันจะนำพา พวก เชื้อโรคอะไรมาทิ้งตรงนี้ก็ก็กระปุกตรงนี้แหละ นี่ อยู่ในปุกนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เคสอ่ะเอาผ้าก๊อซแห้งนะครับมาใส่ตรงนี้สักสามผืนก็ได้เพื่อซับเวลานั้นอ่ะเราคีบทิ้งเลยเอาคอนเซ็ปต์คีบทิ้งเลย ถ้าเราไม่ทิ้งใช่ไหมสมมติว่าคนไข้ก่อนหน้านี้เป็นโควิด มันก็จะมาเป่าขึ้นทุกเส้นเนี่ยหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย จะเป็นติดเชื้อ เราก็ใส่ไม่ต้องหมุนแน่นนะครับหมุนพออยู่พอ แค่นี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูตามลมได ลมเดน ไดเดนใต้ลมไดจะเป็นรูน้ำนี่รูน้ำนะครับอันนี้เหมือนกันใต้ลมไดจะเป็นรูน้ำให้น้ำมันออกด้ามกอ ใต้รูเดนจะเป็น รูสเปรย์เพื่อปล่อยเพื่อเป่าน้ำให้เป็นฝอยถ้าไม่มีรูสเปรย์นี่ก็คือรูสเปรย์ น้ำมันจะเป็นฝอยมันจะเป็นเส้นอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวจะถามคืนนะครับ วิธีใส่ด้ามกอนะครับ อันนี้ เขาเรียกว่า triple syringe เรารู้กันอยู่เนาะ triple syringe นะครับ triple syringe หรือ ถ้าระบุในสเปคราชการเขาเรียกว่า three way ก็คืออย่างเงี้ย three way นะครับ การใส่ด้ามกอที่ถูกต้องนะครับ เออนี้สอนยังยังไม่สอนเนาะ โอเค ถอดอย่างนี้นะครับ ล้าง มีมีหมด นี่กดกดเฉยๆปึ๊บ ถ้าเราไม่ทาวัสลีนหรือว่าไม่ถอดล้างบางทีมันโดนเลือด มันจะเปิดปิดโยกไม่ได้ นึกภาพตามนะครับ ล้างเสร็จ เราเอาสเตคินหรือว่าวัสลีนก็ได้ ใส่ด้านไหนก็ได้ แต่ว่าต้องทา O-ring ให้จำทุกครั้งว่าอันไหนที่มี O-ring ให้เราทาวัสลีนนะครับ เพราะมันโดนน้ำมันจะบวมขึ้น ใส่ด้านไหนกดเข้าไป อันนี้ อันนี้มันกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ดูด ถ้าเราเปิดปิดไม่ได้ นี่นะครับ อ่ะไปฟัง ด้ามกอนะครับ เราใช้ด้ามกออันนี้ใช่ไหม ครับ ตอนนี้ ครับ ตัวนี้เป็นของ J v e t a ราคามันอยู่สตาร์ทอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ ให้เราดูที่อันนี้ สองหมื่น จริง เพราะมันเป็นรู fiber optic มีหกรู มันจะแพง วิธี test วิธีใส่ โอเคเอาก่อน เสียว เพราะก็เร็วนะครับ อันนี้จะเร็วเร็วช้า foot switch ก็เหมือนกัน อันนี้ manual นะครับ manual ขึ้นลง อันนี้พนักกีหลัง อันนี้เปิดไฟ นะครับ อันนี้ wet dry เอาน้ำไม่เอาน้ำของด้ามกอ wet คือมีน้ำไม่มี dry คือไม่มีน้ำร่วม ส่วน พี หนึ่ง ที่เราเซตเมื่อกี้ ถ้าจุดหนึ่งก็คือเรากดค้างไว้ เก้าอี้ขยับเอาเท้าออก สมมตินะครับ เอาเท้าออก safety อยู่ตรงนี้ นะครับ หรือว่ามันกำลังจะงัดถังขยะหรือ stool อันเนี้ย ไม่ต้องร้องนะครับ ร้องช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ให้เรากด foot switch หรือว่าเหยียบอย่างนี้ มันจะหยุดเอง หรือว่าเตะเข้าตรงนี้ก็ได้ นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ สมมติว่าเก้าอี้มันกำลังจะทับทับ stool อ่าสมมติว่าสมมตินะ อันนี้คือสองจุดก็คือกดสองครั้งนะครับ เก้าอี้มันจะขยับนี่อ้ายนี่หยุดไม่หยุดนะครับเหยียบเลยแล้วมันจะหยุดเอง อ่าลองช่วยอะไรไม่ได้ นะครับ แตกเลยอย่างเดียว โอเค อันนี้เข้าใจนะครับ อันนี้จุดหนึ่งมีสองจุด เอ พี แอล พี จะแตกต่างกันอยู่ ที่ที่ใส่ กดน้ำใส่ก่อนอย่าเพิ่งไปเปิดตรงนี้นะ อันนี้คือแรงดัน หมุนเข้าไปให้มันอยู่ก่อน ให้มันอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดวาล์ว มันจะมีเสียงรั่วๆใช่ไหม เราหมุนให้แค่ให้ลมมันหายไปแค่นั้นพอ ไม่ต้องหมุนจนแน่น เดี๋ยวเอาขวดไม่ออกครับ แค่นี้ บางทีหมุนจนแน่นแล้วก็เปิดวาล์ว เอาขวดไม่ออก เจอบ่อยนะครับ ต่อไป ให้เอาตัวนี้ออกมาก่อน จะเป็นอย่างนี้ ดันให้มันสุดก่อน ให้มันตรง วิธีใส่ง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ ก็คือให้รูใหญ่มันตรง แค่นั้นมันเข้าได้เลย นี่ แล้วใส่ ก็ดันเข้ามาอย่างนี้ ห้ามหมุนตรงหัว ห้ามหมุนตรงสาย ห้ามหมุนจอยอย่างเดียว อันนี้เขาเรียกว่าจอยนะครับ หมุนให้แนบ หมุนเสร็จ เราใส่ขวดน้ำแล้วใช่ไหม น้ำออกแล้วใช่ไหมโอเค เรา test ก่อนเลย อันนี้สายที่หนึ่งนะครับ test ก่อน น้ำไม่ออก อ่า ดูตรงนี้ เราหมุนยาง อันนี้เส้นที่หนึ่งนะครับ น้ำ หมุนคลายลงมานิดนึง ปึ๊บ หมุนแล้วไม่ออก ให้เราดูตรง foot switch เม็ดไดเราเปิดหรือยัง เปิดแล้วปึ๊บ อันนี้น้ำออกนะครับ นี่ test ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น fiber optic เราอยากให้มันมีแสงตรงหัวหรือมีไฟ ให้เรากด M ค้างไว้นะ ไฟมันจะติดเอง เห็นไหม จะมีไฟ เนี่ยถ้าใส่เข้าไปมันก็จะมีไฟตรงนี้ ในช่องปากนะครับ นะ ถ้าเราจะปิดเรากดค้างไว้ กด M นะ หรือไม่ก็วางมันก็จะดับเองเหมือนกัน นี่ ต่อไปหัวที่สองนะครับ หัวที่สอง วิธีใส่ก็เหมือนกัน เหมือนเดิม ที่ใส่เอารูที่ใหญ่เข้าไปมันจะติดเอง ตอนนี้หมุนให้อยู่ เทสก่อน น้ำออกไหม ไปนู่นแล้ว นี่ น้ำออกนะครับ เพิ่มน้ำ น้ำ น้ำน้อยน้ำมากอยู่ตรงนี้นะ อันนี้หนึ่งสอง หนึ่งสอง ข้างล่างคือแรงดันนะครับ อยู่ตรงนี้ แต่ว่าผมตั้งไว้ standard แล้ว เปิดไฟ test นะไฟออกไหมไฟออก โอเคนะครับ ก็จะใส่ นี่ใส่ไปก่อน ต่อไปทำกอช้า ตัวนี้นะครับ test ก่อน ก่อนใส่หัว อันนี้ ตรงซ้ายขวาเรา test เลย ซ้ายขวา ผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับ หัวนี้นะ ไมโครมอเตอร์ ผ่อนได้กดสวิตช์ นะ นี่ก็ผ่อนช้า อ่ะทีนี้วิธี test นะครับ จริงๆไม่ได้ วิธีใส่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ push button การใส่หัวเบอร์มันจะมีแบบ screw lock กับ push นะครับ อันนี้เราใช้ทุกวันนี้จะเป็นแบบนี้หมดแหละ วิธีจะใส่ก็คือยัดเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนนะ แล้วกด push ให้มันอ้าออก แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ปล่อยมือนะครับ กดได้แรกเจ็บ ใช่ไหมง้างใส่กันนะ <laughs> อ่าใช่วิธีถอดทีนี้กดเอาออกนะครับ แล้วก็ใส่ขาไว้ก่อน ตึงมือ ระวังเท้าด้วยอย่าไปกดฟุตสวิตช์หยุ่มใส่อะไรเลย มันจะปั่นมือ เพราะว่าอันนี้สามแสนรอบถึงห้าแสนรอบต่อนาที ทีนี้ถ้ามันโดนเนื้อเราสังเกตเราสิ่งที่แข็งแข็งที่สุดในร่างกายคือฟันใช่ไหมขนาดฟันมันยังขาดเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาออกจากตีนก่อน ใส่นี้ก่อน กดไว้ดันเข้าไปอย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าทางบางทีถ้าเราไปเจอส่วนมากตามอนามัยจะเป็นแบบ Air System Air System ก็คือวางหัวไหนไม่สนิทก็ทำงานพร้อมกันได้เลย มันจะทำงานพร้อมกัน อันนี้เขาเรียกระบบ First Priority นะครับคลิปอย่างเงี้ยยกเปลี่ยนหัวเบอร์ได้เลยเนี่ยไม่ทำงาน เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราวางด้ามนี้โอ้เราวางด้ามนี้ นี่มันจะทำงาน อันนี้คือ first นะครับนี่เพิ่มน้ำอันนี้เส้นที่หนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้น้ำอันนี้น้ำน้อยน้ำมาก ที่บอกไปว่าเมื่อกี้ลม air spray ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีหรือว่ามันตัน มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ air spray คือสาย air spray นะครับเดี๋ยวจะลองพับไว้ก่อน นี่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นเส้นเห็นไหมไม่เป็นฝอย นี่มันจะเป็นฝอยอย่างนี้ครับ ใช่ โอเค ทีนี้อะไรนะในท่าเก็บนะครับท่าเก็บจะเป็นอย่างนี้ เก้าอี้สูง แล้วเก้าอี้สูงคือแล้วก็พนักพิงหลังตั้งตรง ตั้งตรงนี้นะครับทำไมถึงให้เก็บในท่านี้ เพราะว่าน้ำที่มันค้างอยู่ในระบบท่อมันจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ อันนี้เป็นระบบไฮดรอลิกเพื่อจะ test ว่าไฮดรอลิกเรารั่วไหม หรือเก้าอี้เรามีปัญหาไหม ถ้ามันรั่วมันก็จะลงเองตอนเช้าโดยที่เราไม่ต้องเปิดเครื่องครับ